สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานราศีกุมนะฮะราศีกุมพิมพ์โชคดีเทวารักษ์เพื่อเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 พลังงานราศีกุมนะครับผมดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ลัคนาสถิตราศีกุมนะฮะ ราศีกุม มาครับ เมื่อคุณพร้อมแล้วนะฮะกดไลค์แล้วไปดูพร้อมๆกันครับ โอเค เริ่มต้นกันด้วยความสัมพันธ์นะครับผม The World นะฮะ The Star The Justice และFour of Swords เป็นสถานการณ์ที่คุณยื้อระหว่างการตัดสินใจกับ การเดินออกจากความสัมพันธ์นี้เป็นคนที่เป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองกำลังดีลอยู่กับคนที่พยายามทำทุกๆอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่ง อยากจะจบหรือว่าเดินออกจากสถานการณ์นะฮะด้วยพลังงานของ Four of Swords เนี่ยเป็นอะไรที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สามารถ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีแรงไม่มีกำลังไม่มี กำลังใจหรือความรู้สึกในความสัมพันธ์นี้ครับเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับเป็นไปได้ว่าเขาจะค่อยๆหายเงียบๆไปหรือตัวคุณเองค่อยๆเงียบไปในความสัมพันธ์นี้เป็นสถานการณ์ที่ ดูเหมือนจะมีความหวังแต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองต้องกลับไปแก้ไขก่อนนะฮะคุณได้ The Justice เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองพยายามที่จะหาความสมดุลระหว่างความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะกระทบนะฮะ อาจจะกระทบ ประเด็นใดประเด็นหนึ่งในชีวิตคุณค่อนข้างมากครับผมอาจจะไปบางส่วนของพวกคุณชาวราศีกุมกระทบเรื่องเงินนะฮะเขาเข้ามาหยิบยืมเขาเข้ามาพึ่งพานะครับผมหรือบางส่วนของพวกคุณพยายามจัดการสมดุลระหว่าง กิจการภาระงานความรับผิดชอบของตัวคุณนะฮะกับความสัมพันธ์เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเอง จะต้องจัดสมดุลใหม่ด้วยพลังงานของ The Justice นะฮะแล้วผมเชื่อว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องเสียสละในจุดนี้นะครับผมถ้าไม่เสียสละทั้งสองฝ่าย การที่ทำให้สมดุลเนี่ยมันเหมือนกับ จริงๆแล้วมันเหมือนกับการประนีประนอม เพราะว่าแล้วการประนีประนอมเนี่ยไม่ใช่บางคนชอบคิดว่าการประนีประนอมคือ win-win solution นะฮะการประนีประนอมเนี่ยคือ lose lose นะครับผมอ่ะทำไมเดี๋ยวเรามาคิดกัน สมมุติว่าตัวคุณเองต้องการ 10นะฮะเขาเองต้องการ 10นะครับการประนีประนอมคือได้คนละ 5 ถามว่าคนละ5เนี่ย ดีกว่าคนหนึงได้ 20 หรือคนหนึงได้ 10 และอีกคนหนึงไม่ได้เลยไหมสมมุติว่ามีของอยู่10 10 10 ชิ้น คนหนึงอยากได้ 10 อีกคนหนึงก็อยากได้ 10นะฮะ ถ้าคนหนึงได้ 10ปุ๊บถึงจะ fulfill ความ พอใจกับความสัมพันธ์นั้น อีกคนหนึงก็ต้องได้ 10 แต่ว่าถ้าเกิดคนหนึงได้ 10 มีของอยู่ 10 มันก็ไม่สามารถที่จะ fulfill อีกคนหนึ่งได้คือเป็น0นะครับผมในกรณีประนีประนอมประมาณประนีประนอมเนี่ยมันคือการแบ่งสรรปันส่วนให้สมดุลกันเอาไปกันคนละ 5 ถามว่าคนละ 5 เนี่ย fulfill ความต้องการไหมก็ไม่นะครับผมก็คือความต้องการมันคือ 10 ต่ำกว่านั้นมันคือไม่ fulfill ความต้องการไม่ครบถ้วน เช่นเดียวกันคนแบ่งกันคนละ 5 ไม่มีใครได้มีแต่ lose lose เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องพลังงานเรื่องของ The Justice เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองต้องเตรียมใจว่า เป็นการปรับตัวเข้าหากัน ซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งที่ได้มันจะได้ไม่เต็มประโยชน์หรือเต็มความตั้งใจของตัวคุณ แต่ว่ามันจะ สามารถคงความสัมพันธ์นี้อยู่ไปได้นะฮะสำหรับใครที่ต้องการคงความสัมพันธ์นี้สำหรับใครที่รู้สึกว่า เหน็ดเหนื่อย จุดนี้นะครับผมชาวราศีกุมภ์ซึ่งผมเชื่อว่ามีหลายคนนะฮะเห็นเขาเรียกว่าเห็นเป้าหมายของความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าเหน็ดเหนื่อยในช่วงนี้ผมแนะนำให้ พักบ้างนะครับผมหรือว่า ให้เวลากับตัวเองมากขึ้น เพราะว่า Four of Swords เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองต้องเยียวยา คุณเองอาจจะผ่าน ประสบการณ์ไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ประสบการณ์ต่างๆ ในความสัมพันธ์นี้ มานานมาก แล้วคุณเองต้องใช้เวลาในการเยียวยานะครับผม คราวนี้ไปดู สิ่งที่ จะเกิดขึ้นและ เป็นไปต่อในความสัมพันธ์นี้ คุณได้ The Star ผมเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้ยังเป็นความสัมพันธ์หลักของตัวคุณนะฮะยังเป็นความสัมพันธ์สำคัญของตัวคุณ คุณไม่สามารถที่จะละทิ้งไปได้นะผมเชื่อว่า ไอ้ความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ จะเดินหน้าต่อได้นะครับผมเพียงแต่ว่าตอนนี้คุณเจออะไรหนักมาก อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เอง อาจจะเป็นเรื่องงาน หรืออาจจะเป็นเรื่องของเงิน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่กระทบนะฮะซึ่งแต่ละบุคคลในราศีกุมภ์ก็มีพลังงานที่แตกต่างกันนะฮะ ต้องการทราบและปรึกษาส่วนตัวได้นะครับผมโอเค The World พลังงานคุณได้ The World ผมเห็นพลังงาน The Star คู่ The World ปกติแล้วพลังงานนี้ไม่ค่อยขึ้นมาพร้อมกันแต่ถ้าเกิดขึ้นมาพร้อมกันในกรณีนี้นะฮะชาวราศีกุม The World The Star เป็นสถานการณ์ที่ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่านี่คือบททดสอบเล็กๆในความสัมพันธ์ของคุณคุณยังต้องเจออะไรอีกเยอะแยะแล้วผมเชื่อว่าตัวคุณเองจะผ่านมันไปได้นะครับผมเพราะว่า ในพลังงานนี้มันบ่งชี้ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์หลักของคุณนะครับผมโอเคนั่นคือพลังงานที่ผมเอามาฝากฮะเราไปดูกันต่อเลยดีกว่านะครับผม ชาวราศีกุมครับ และนี่คือสุขภาพของคุณฮะโอเค โอเคผมรู้สึกว่าคุณได้อะไรบ้างคุณได้ The Hierophant นะครับผม Nine of Wands นะฮะทำงานทุ่มเทนี่เรียกว่า Workaholics ก็ได้นะฮะสำหรับชาวราศีกุมคือ เหมือนกับเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของการงานมานะฮะ เหน็ดเหนื่อยจริงๆนะมีสถานการณ์อะไรต่างๆที่ เรื่องของการงานนะครับค่อนข้างที่จะใช้สุขภาพของคุณมากจนเกินไปแล้วนะครับผมเป็นไปได้นะพยายามปรับพยายามดึงซึ่งผมเชื่อว่าในสถานการณ์นี้ ในเรื่องของงานของคุณเนี่ย มีเกณฑ์ที่กินเรื่องของสุขภาพของคุณและกินเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะผมเชื่อว่าจำนวนไม่น้อยสำหรับชาวราศีกุมนะฮะ คุณเองเจองานที่เบียดบังเวลา ที่จะใช้ให้กับตัวคุณเวลาที่จะใช้ให้กับครอบครัวของคุณเวลาที่จะใช้ดูแลสุขภาพของตัวคุณเวลาที่คุณจะดูแลตัวคุณเองนะครับผม เวลาที่คุณจะดูแลคนที่อยู่รอบๆข้างคุณคนที่เขารักคุณนะผมเชื่อว่าNine of Wands เนี่ยคุณเอง จะใช้เวลาไปเกี่ยวข้องเรื่องของการงานมากจนเกินไปนะครับผมดูแลสุขภาพของตัวเองหน่อยนะ Queen of Pentacles Two of Swords เป็นสถานการณ์ที่คุณเองรู้แหละว่าไม่ได้อยากตัดสินใจมาทางนี้หรือว่าทำให้ตัวสถานการณ์มันเป็นแบบนี้แต่มันเหมือนไม่มีทางเลือก น่าเสียดายนะครับผมสำหรับชาวราศีกุมแต่ว่าผมเชื่อว่า จุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างสำคัญกับตัวคุณนะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเอง มีเวลาเล็กน้อยหรืออะไรเท่าไหร่เนี่ยคุณควรจะพักผ่อนคุณควรที่จะ ให้คืนกับร่างกายของคุณบ้างนะครับผมอย่าเพิ่งหาเงินได้เยอะๆเพื่อเอาไป ถลุง <laughs> เอาไปถลุงในโรงพยาบาลหรือเอาไปใช้รักษาตัวของมันเงินไม่มีประโยชน์ที่คุณจะหาเงินไปเพื่อรักษาตัวเองนะครับไม่ work นะครับผมเชื่อว่าให้เวลากับ โดย ร่างกายของตัวคุณเป็นสิ่งสำคัญนะฮะเพราะร่างกายของตัวคุณถ้าคุณแข็งแรงคุณถึงจะดูแลคนรอบข้างของคุณได้เพราะฉะนั้น นิดนึงครับสำหรับสุขภาพเนาะดูแลตัวเองเพิ่มเติมหน่อยละกันนะต่อไปครับเรื่องของการงานเนี่ยผมดูแล้วว่าเนี่ยมันต้องมีอะไรเรื่องของการงานแน่ๆนะฮะสำหรับตัวคุณ คุณได้ โอเค อ่ะคุณได้ The Lover Wheel of Fortunes นะครับผม Three of Swords และSeven of Pentacles เรื่องของการงานเนี่ยผลประโยชน์กำลังมากำลังขึ้นเลยมี เขาเรียกว่ามีเกณฑ์มี aspect ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินชัดเจนนะฮะคือช่วงนี้เป็นช่วงผลิดอกออกผลผมไม่ปฏิเสธนะว่าเรื่องของการงานเนี่ยทำให้ตัวคุณเอง มีทรัพย์สินนะครับและอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีทีเดียวและค่อนข้างรุ่งทีเดียวนะฮะ คุณ เรื่องของการงานนะฮะคุณได้ The Lovers ผมเชื่อว่าตัวคุณเองเนี่ยกำลัง ได้รับประโยชน์มีคนช่วยเหลือหรือว่ามี partner ที่ดีนะครับผมมีทีมเวิร์กที่ดีในเรื่องของการงานแล้วก็คุณได้ Wheel of Fortunes ด้วยนะฮะจะได้โชคเกี่ยวกับเรื่องของการงานของคุณแล้วก็ ผมเชื่อว่างานเนี่ยเด่นมากๆสำหรับตัวคุณซึ่ง มันเด่นซะจน <laughs> มันเด่นซะจนอะไร มันเด่นซะจนตัวคุณเอง ลืมเรื่องราวต่างๆลืม aspect ในเรื่องอื่นๆของตัวคุณไปหมดไม่ว่าจะเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของสุขภาพอันนี้ผมคิดว่าตัวคุณเอง ถามว่าตัวคุณเองน่าจะรู้ไหมตัวคุณเองก็รู้นะแต่ว่ารู้แต่ทำไม่ได้นะครับผมด้วยพลังงานของ Three of Swords ผมเชื่อว่าถ้าหยุดทำงานคุณรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณหยุดทำงานตอนนี้มันจะไม่มีโอกาสมาซึ่ง ผมก็เห็นด้วยนะครับแต่ว่า ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดตัวคุณเอง สะสมโอกาสสะสมเงินไปแต่ว่า ความสัมพันธ์แย่ลงหรือว่าสุขภาพของตัวคุณแย่ลงเนี่ยผมเชื่อว่า มันไม่คุ้มกันนะครับโอเคต่อไปนะครับในเรื่องของครอบครัวนะคนที่ใกล้ชิดของคุณนะครับผม คนที่เป็นพ่อแม่นะฮะเกี่ยวกับเรื่องบ้านดูซิว่ามีอะไรมั่งเนี่ยโอเค คุณได้ Eight of Wands อาจจะมีข่าวดีเข้ามาฮะในเรื่องนี้นะครับจากสมาชิกในครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะฮะ Knight of Cups Four of Pentacles Knight of Cups Four of Pentacles และ The Temperance ผมเชื่อว่าในช่วงนี้เนี่ยคุณเองจะได้รับการติดต่อจากครอบครัวซึ่งอาจจะติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์หรือเกี่ยวกับเรื่องของมิตรไมตรีจิตหรือว่าความช่วยเหลืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะโดยพลังงาน Nine of Cups เป็นไปได้ว่าสำหรับใครโสดนะฮะ คน จะมีคนที่มา ติดต่อหรือแนะนำแล้วคุณเองจะได้รู้จักคนใหม่ๆใน คนใกล้ชิดเป็นคนใกล้ชิดจะเข้ามาติดต่อจะเข้ามา หาตัวคุณมากขึ้นนะครับผมคุณได้ Four of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่ยังไงก็แล้วแต่ตัวคุณเองก็จะต้อง จัดหาหรือช่วยเหลือสนับสนุนครอบครัวของคุณด้วยพลังงานของ Four of Pentacles ในเรื่องของการเงินนะ หรือตัวคุณเองได้รับการช่วยเหลือจากครอบครัวนะซึ่งถือว่าดีทีเดียว และพลังงานสุดท้ายคุณได้ The Temperance ผมเชื่อว่าในจุดเล็กๆตรงนี้ของตัวคุณเองเนี่ยครอบครัวกำลังอยู่ในจุดที่มีการเปลี่ยนนะมีการ เปลี่ยนจากสถานการณ์ที่ถ้าใครในเรื่องของครอบครัวดูไม่ค่อยดีนะครับผมจะดำเนินไปในสิ่งที่ดีขึ้นดำเนินไปในสิ่งที่เจริญก้าวหน้าขึ้นด้วยพลังงานของ The Temperance โอเค ไปดูเรื่องของการเงินดีกว่านะฮะ งานโอเคนะครับผมตัวเงินของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะคุณได้ Four of Cups The Empress การเงินค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะคุณได้ The Death โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่า เป็นพลังงานที่ค่อนข้าง เขาเรียกอะไร contrast กันหรือว่าย้อนแย้งกันนะฮะตัดกันไปเลยนะฮะพลังงานแรกคุณได้ Four of Cups คุณจะได้รับโอกาสอะไรสักอย่างหนึ่งแต่คุณรู้สึกว่ามันในเรื่องของการเงินนะแต่ว่ามันไม่เพียงพอในสายตาของคุณหรือว่ามันเหมือนกับมันไม่เหมาะสมคุณเองไม่อยากจะได้ตรงนี้คุณเองอยากจะได้ในเวอื่นในทางอื่นในทางเลือกอื่นหรืออะไรแบบนั้นนะฮะด้วยพลังงานของ Four of Cups The Empress ตัวคุณรู้สึกว่า ฉันโอเคอยู่แล้วนะครับผมคุณเองอาจจะมีการเขาเรียกอะไรมีความเพิกเฉยหรือมีความขัดแย้งนะฮะต่อสถานการณ์เรื่องของการเงินที่มีคนเข้ามาหยิบเขาเรียกอะไรเข้ามา ขอร้องความช่วยเหลือหรือตัวคุณเองยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือใครแล้วเขาจะรู้สึกว่า ไม่เป็นไรยังไม่ต้องเข้ามาก็ได้อะไรลักษณะนั้นนะครับผมแล้วก็คุณได้ The Death ผมเชื่อว่าในเรื่องของการเงินนะฮะจะมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงในพื้นฐานของตัวคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะขายทรัพย์สินอะไรออกไปนะฮะด้วยพลังงานของ The Death ใครที่ plan ที่จะขายทรัพย์สินเนี่ย ด้วยพลังงานของ The Death เนี่ยผมเชื่อว่าขายได้นะครับได้เงินด้วยแต่ว่าคุณเองรู้สึกไม่เต็มใจกับการขายหรือบุคคลรอบข้างอาจจะไม่เต็มใจสักเท่าไหร่ กับเรื่องของการขายแล้วก็ผลประโยชน์ที่ได้ตรงนั้นนะฮะเป็นไปได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะขายของขายที่และได้รับเงินแต่ว่าเงินที่ได้อาจจะติดขัด ช้า หรือได้ไม่ครบตามจำนวนหรือได้น้อยกว่าที่คาดคิดไว้นะฮะ Page of Pentacles โอเคผมเชื่อว่าถึงแม้ว่าเรื่อง การค้าขายทรัพย์สินอะไรออกไปเนี่ยอาจจะได้ไม่ตรงใจสักเท่าไหร่แต่ว่าตัวคุณเองในเรื่องของการเงินเนี่ยยังอยู่ในจุดที่มีความช่วยเหลือหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างดีแล้วก็ถ้าเกิดคุณเดือดร้อนถ้าคุณเดือดร้อนถ้าคุณไม่เดือดร้อนไม่เป็นไรถ้าคุณเดือดร้อนเนี่ยจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณได้อย่างทันท่วงทีด้วยพลังงานของ Page of Pentacles นะฮะ มีแต่ว่าไม่ได้แบบใหญ่โตมากนะจะเป็นความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆนะครับผมต่อไปนะฮะพลังงานสุดท้ายนะครับผมอริมิตรสหายนะครับผม Seven of Swords มาแล้วนะฮะระวังมิตรสหายนะครับผมระวังมิตรดีกว่า ระวังมิตรสหายที่ เหมือนกับมี บางสิ่งบางอย่างแอบแฝง ด้วยพลังงานของ Seven of Swords เหมือนกับมีการกระทำบางอย่าง อยู่เบื้องหลังและไม่เปิดเผยนะครับผมด้วยพลังงานของ Page of Cups The Tower และ Ten of Swords เปิดหน้าไพ่มากันเลยนะฮะผมรู้สึกว่าในรอบนี้เนี่ยตัวคุณเองจะได้รับรู้เลยจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของมิตรสหายและก็อริอย่างสิ้นเชิงนะครับเปลี่ยนโครงสร้างไปเลยคนที่เคยเป็นอริก็อาจจะหายไปนะครับผมแล้วคนที่เคยเป็นมิตรก็อาจจะกลายเป็นอริได้ด้วยพลังงานของ The Tower เป็นสถานการณ์ที่แบบพลิกผันกระทันหันและมองไม่เห็นไม่คาดคิดมาก่อนนะครับผมบวกกับพลังงานของ Seven of Swords เนี่ยไม่ค่อยดีเลยครับสำหรับชาวราศีกุมในเรื่องของอริมิตรสหายให้ระวังอริให้ระวังมิตรให้ระวังมิตรโทษทีให้ระวังมิตรที่มาในคราบของอรินะครับผมโอเค นั่นคือพลังงานที่ผมเอามาฝากนะครับผมต้องการปรึกษาส่วนตัวเจาะลึกในพลังงานของคุณนะฮะแอดไลน์หมอปองนะครับผม วันนี้ขอบคุณมากนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าโชคดีเทวารักษ์